ปฏิจจสมุปบาทเพื่อสามัญญผลในปัจจุบัน7ประการ อรหันต์2อนาคามี5ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการได้เห็นการได้ฟังการได้เข้าไปหาการได้นั่งใกล้การระลึกถึงการบวชตามแต่ละอย่างแต่ละอย่างในภิกษุทั้งหลายผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนั้นเรากล่าวแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเป็นธรรมมีอุปการะมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าเมื่อผู้ใดฟังธรรมของภิกษุเช่นนั้นแล้วเป็นผู้หลีกออกทั้งทางกายและทางจิตอยู่ย่อมตามระลึกตริตรึกซึ่งธรรมนั้นสติสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีสติสัมโพชฌงค์เจริญบริบูรณ์อยู่เช่นนั้นแล้วย่อมเลือกเฟ้นย่อมพิจารณาถึงการใคร่ครวญซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุมีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เจริญบริบูรณ์อยู่เช่นนั้นก็เป็นอันว่าเธอเป็นผู้ปรารภความเพียรแล้วไม่ย่อหย่อน วิริยะสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิรามิปิติปิติอิงธรรมไม่อิงอามิตย่อมเกิดแก่ภิกษุผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วเช่นนั้น ปิติสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายก็ดีจิตก็ดีของภิกษุผู้มีใจปีติย่อมสงบระงับ ปัสสธิสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตของภิกษุผู้มีกายสงบและเป็นสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ สมาธิสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีสมาธิสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นผู้เพ่งซึ่งจิตอันตั้งมั่นดีแล้วอย่างนั้น เป็นอันว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ของเธอนั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นธรรมที่ภิกษุนั้นเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้ ผลเป็นอานิสงส์7ประการย่อมเป็นสิ่งที่เธอหวังได้7ประการอย่างไรเล่า7ประการคือ 1. ย่อมบรรลุอรหัตผลโดยพลันในทิฏฐธรรมทันควันนั่นเทียว 2. ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมบรรลุอรหัตผลในมรณกาลเวลาที่กำลังจะตาย 3. ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นอันตราปรินิพพายีอนาคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์5 4. ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นอุปหัจจะปรินิพพายีอนาคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์5 5ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นอสังขารปรินิพพายีอนาคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า 6ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายีอนาคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า 7ถ้าไม่เช่นนั้นก็ย่อมเป็นอุทังโสโตอกนิฏฐคามีอนาคามีเพราะสิ้นโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า ภิกษุทั้งหลายเมื่อโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นธรรมที่ภิกษุนั้นเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้ ผลเป็นอานิสงส์7ประการย่อมเป็นสิ่งที่เธอหวังได้ อย่างนี้แล หมายเหตุผู้รวบรวม ขอให้ผู้ศึกษาสังเกตว่าในกรณีที่เกี่ยวกับอานิสงส์ทั้ง7ประการนี้ไม่มีพระบาลีคำใดที่แสดงว่าเป็นเรื่องภายหลังจากการตายแล้ว ดังที่เราพูดหรือสอนกันอยู่ทั่วๆไปโดยไม่ยอมให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นในที่นี้จึงให้ชื่อว่าสามัญญผลในปัจจุบัน